สวัสดีค่ะตาจ๋ายายจ๋าพาทุกคนมาวัดค่ะ วันนี้เรามาทำบุญกันนะคะ เพราะว่าเบบีเอ็มเอยอายุครบ2 ขวบปีเต็มค่ะ ก็พากันมาแต่เช้านะคะ หนีอากาศร้อนๆค่ะ ก็ทำสังฆทานเสร็จ โอ้โห วินาทีสนุกของนางมาแล้วค่ะ นางชอบหยอดตู้ค่ะ เบบีของเราจะชอบหยอดตู้ทำบุญนะคะ ตู้บริจาคที่วัดมีกี่ตู้นางสอดสายสายตาหาทุกตู้เลยค่ะ กิจกรรมนี้จะชอบมากๆ นางจะต้องใส่ครบทุกตู้นะคะ ดังนั้นตาจ๋าเลยต้องแลกแบงค์20ไว้ เป็นประจำเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเห็นวัดนางก็จะชอบหยอดตู้บริจาคค่ะ ช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะ วิ่งวิ่งวิ่ง หาทุกตู้ค่ะ ยิ่งถ้าที่ไหนคุ้นเคย เมื่อยหน่อยก็ลบตาจ๋าอุ้ม ไม่เมื่อยก็วิ่งต่อไปค่ะ ก่อนจะออกจากวัดกันได้ก็จะต้องล่ำลาสิงสาราสัตว์ เพื่อนๆของนางก่อนนะคะ นางชอบ ต้องลากันก่อนถึงจะกลับได้ค่ะ พอออกจากวัดปุ๊บ เราก็จะไปให้อาหารนกอาหารปลานะคะ กิจกรรมนี้นางก็ชอบค่ะ ชอบที่สุดเลย ให้อาหารนกอาหารปลาตื่นเต้นวิ่งไล่นกวิ่งรอบๆค่ะ ชอบวิ่งมากค่ะ ถึงเวลากลับบ้านก็ไม่ค่อยอยากจะกลับนะคะ มีงอแงนิดหน่อยแต่ก็ต้องกลับค่ะ ยายจ๋าหมอไทยใจเกินร้อยไปก่อนนะคะทุกคน สาธุค่ะ